สวัสดีค่ะ รายการเส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมถามตอบกับกานต์ ณัฐชากันค่ะ ไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ
คำถามแรกคำติดปากที่กานต์ชอบพูด
จริง
ค่ะ
จริง
ติดปากเหรอ
ใช่ ก็คือเห็นด้วยกับเขาไปหมดอะ
แล้วมือต้องทำด้วยเหรอ
จริง จริง
สีที่ชอบที่สุด
สีที่ชอบที่สุดชอบสีชมพูค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ ใช่ดูไม่เข้ากับหนู
ชอบสีชมพูเหรอ
จริง <laughs> จริงๆหนูชอบสีชมพู เมื่อก่อนใส่บ่อยมากค่ะ ใส่บ่อยจนแบบคนรอบข้างบอกว่ามันดูเด็กของส่วนใหญ่ที่ใช้อะก็จะเป็นสีชมพู
หรอ
ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะ
ความฝันสูงสุดของเรา
ความฝันสูงสุดอยากรวยค่ะ <laughs> ได้ไหม
เออได้
อยากเป็นเศรษฐีค่ะ
เป็นเศรษฐี
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิจริง
เพื่อนสนิทที่สุด
เพื่อนสนิทที่สุดของกานต์ชื่อนนท์ค่ะ ตอนนี้ย้ายไปอยู่เชียงใหม่ ย้ายกลับไปอยู่เชียงใหม่แล้ว จริงๆมันเริ่มมารู้จักนนท์ตอนสมัยทำสโมสรนักศึกษาค่ะ คนแรกที่แบบหมายถึงว่าเป็นคนรองรับความต้องการของเราก็คือคุณนนท์แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราก็ปรึกษาเขาตลอด จนเข้ามาทำในวงการก็ยัง
นนท์ก็
ปรึกษาเขาใช่ก็แล้วเขาก็ยังมาช่วยดูแลเราในช่วงแรกๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปเติบโต แต่ก็ยังคุยกันอยู่ทุกวัน
ตอนนี้กานต์อยากได้อะไรที่สุด
อยากได้อะไรที่สุด อยากได้ ร้านใหม่ให้คุณแม่ค่ะ อยากเปิดร้านกาแฟ ร้านไม่ก็ร้านอาหารให้คุณแม่ ก่อนหน้านี้ถ้าเรามีร้านอาหารค่ะ แต่ว่าพอช่วงโควิดเราก็ปิดร้านไปบวกกับตอนนั้นคุณย่าเสีย ก็เลยแบบตัดสินใจที่จะปิดร้านกันไม่ได้เปิดต่ออะไรเงี้ยค่ะ ที่ลำปาง แต่ว่าตอนนี้เริ่มอยากให้คุณแม่ กลับมาทำร้านอาหารแล้ว คือคุณแม่หนูไม่ค่อยอยากอยู่เฉยๆค่ะ <laughs> ก็จะแบบตะเวนแบบขายของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่อยากให้คุณแม่เหนื่อยแล้ว อยากให้แบบมาเฝ้าร้าน แต่คิดว่าทำร้านก็น่าจะเหนื่อยอยู่ <laughs> แต่ก็ยังดีที่อยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่ร้าน
ศิลปินที่ชอบ
เพอร์พีทค่ะ ศิลปินที่ชอบ โนหนึ่งโดนตกตอนเพลงภาพถ่ายวันวาน จะมีคอนใหญ่แล้วนะคะแล้วก็ <laughs> ขายของ
ไปแน่นอน
ไปแน่นอนซื้อบัตรแล้ว
นายหัวหรือดอกเทียน
ในหัวค่ะ
นายหัวเลย
ในหัวเลย
ไม่เลือกตัวเองเลยนะ
ไม่เลือกตัวเอง ชอบเขา จบ ไม่ก็ ต้องบอกว่าดอกเทียนจะเติบโตมาได้ทุกวันนี้คือก็เพราะในหัว ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ กับเรื่องเงากามเทพค่ะ รับรองว่าเราจะเห็นพี่มิกที่เป็นในหัวแบบสุดเคร่งขรึม แล้วก็จะเห็นดอกเทียนที่อ่อนต่อโลก ครบรสแน่นอนค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันใหม่ค่ะ
ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส.
กลับมาช่วงนี้ยังมีความสนุกให้ชมกันต่อไปชมกันเลยค่ะ
ละครเงากามเทพคืนนี้เรื่องวุ่นวายเริ่มอีกแล้วค่ะ เมื่อทุกอย่างกำลังเข้าแผนของนายหัวโรม อย่างฉากนี้กานต์ ณัฐชาและต่ายชัชดาพรได้เจอกันเป็นครั้งแรก ซึ่งทั้งคู่ถูกใจกันมากๆ เหมือนมีบางอย่างที่คิดถึง ซึ่งคนที่กันซีนสุดๆ ก็คือพระเอกมิกค์ ทองระย้านี่แหละค่ะ ที่เข้ามาเจอทั้งคู่คุยกันก็ปรี๊ดปราดโวยวายด่าจนต่ายร้องไห้ โอ้โห ในหัวแรงมาก การอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็งงสิคะ ในหัวโกรธอะไรขนาดนั้น เบื้องหลังทุกคนสนิทกันหมดบรรยากาศจึงชิลๆแอบเล่นกันบ้าง แต่พอเดินกล้องเมื่อไหร่ก็สวม character ทันที
จริง ๆ เขาเป็นพระเอกเนอะแต่ว่าเขาก็จะพูดจาแบบ กระทบตลอดเวลา
เล่นเป็นตัวเอง
เราก็เลือกไม่ถูกว่าจะต้องรู้สึกยังไง เพราะว่าเราก็รักในหัวมาก แต่เราก็สงสาร แต่อันนี้ก็คือใจแข็ง เราก็แบบแล้วเราต้องเข้าข้างใครดีนะอะไรเงี้ย ก็เลยยืนตาใสไปแล้วกัน
ชมละครเงากามเทพกันต่อคืนนี้ค่ะ ได้ฟังกันไปแล้วสำหรับอีกหนึ่งบทเพลงจากละครโอป้าลำซิ่ง อย่างเพลงพูดไม่คิด เพลงรีเมคชื่อดังของวง Season 5 ที่ครั้งนี้นำมารีมิกซ์ใส่จังหวะสนุกสนุกที่ฟังดูแล้วอยากลุกขึ้นเซิ้งเลยค่ะ ซึ่งเบื้องหลังของการอัดเพลงของสองพระเอกโหนธนากรและอ้นอัครวัฒน์สนุกมาก เพราะทั้งคู่ร้องเก่งกันอยู่แล้ว เอกสุดเขตยิ่งปลื้มเลยทีเดียว เพราะเพลงนี้ถือเป็นเพลงแจ้งเกิดของเอกและวง Season 5 โหนและอ้นแบ่งเนื้อร้องกันเอง joy มาก งานนี้สาวเกรซพสิตาก็มานั่งให้กำลังใจด้วยค่ะ
เธอทำอะไรมันก็เศร้ามันก็เศร้าไอ้เองนั่นแหละที่เฮ็ดบ่ได้เว่ายังบอกคือให้เจ้าไปจากชีวิต
โจโจครับผม
เราไม่ต้องร้องให้เป็นลำซิ่งเพราะดนตรีแรงมากนะ
สนุกเลยครับ โอ้โห ร้องไปแบบเต้นไปอะไรเงี้ย เพลงพูดไม่คิดนะครับเวอร์ชันโอป้าลัมซิ่ง ฝากแฟนๆ ช่อง 7 HD ด้วยนะครับ
ฟังเพลงพูดไม่คิดในละครโอป้าลำซิ่ง ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกาและใน YouTube ของ Soulmate Sound ค่ะ มาที่อีกหนึ่งรายการใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ แค่ชื่อก็ต้องร้องว้าวแล้วค่ะ The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าว รายการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง 7 HD เปิดตัวรายการไปสดๆ ร้อนๆ แล้ววันนี้ โดยมีศาสตราจารย์ ดรวิเลิศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมคณาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ และคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการช่อง 7 HD ร่วมพูดคุยถึงความร่วมมือในการผลิตรายการ ซึ่งรายการนี้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว 28 มีนาคมที่ผ่านมา อาคารสถานที่หลายแห่งเกิดรอยร้าว สร้างความหวั่นใจและความเครียดให้กับผู้อยู่อาศัย ซึ่งรายการ The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าว จะทำให้ทุกคนหายเครียด เพราะได้ทีมวิศวกรตัวจริงเสียงจริง จากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ลงพื้นที่ตรวจรอยร้าว ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรอยร้าวที่อาจเป็นกลุ่มเสี่ยง ให้ข้อมูลตั้งแต่การวิเคราะห์ความเสียหาย การเลือกใช้เทคนิควัสดุซ่อมแซม และการคำนวณงบประมาณที่สามารถซ่อมได้ด้วยตัวเอง
เป็นรายการที่ตอบโจทย์ปัญหาของสังคมนะครับทำให้ท่านเนี่ยนะครับมีคำตอบว่าท่านจะจัดการกับรอยร้าวในตึกอย่างไร
วันนี้ทางคณาจารย์ของทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยได้ เข้ามาถ่ายทอดเรื่องของความรู้ แล้วก็มีวิธีปฏิบัติที่แท้จริง มีเคสที่แท้จริงให้เห็นด้วย เพราะฉะนั้นรายการนี้มีประโยชน์ครับ
การทำคอนเทนต์เป็นการทำเชิงวิชาการเชิงปฏิบัติให้เห็นชัด เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ทราบถึงการดำเนินงานการจัดการรอยร้าวด้วยตัวเองอย่างเข้าใจ
ฉะนั้นรายการนี้ครับก็เลยถูกตั้งขึ้นมาให้มีวิธีการตรวจสอบ ดูวิธีการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญ ดูเทคนิคการซ่อมแซมนะครับเริ่มตั้งแต่ในการที่ทางภาคประชาชนสามารถทำได้เอง หรือว่าที่เขาเรียกว่า do it your own นะครับก็คือ DIY ไปจนกระทั่งถึงใช้เทคนิคงานช่าง จนกระทั่งถึงต้องใช้ ทักษะของผู้เชี่ยวชาญด้านงานวิศวกรรมขั้นสูงครับ
เตรียมลุยทุกจุดร้าว ร้าวไหนรอด ร้าวไหนต้องรีบซ่อม The Crack Hunter หน่วยล่ารอยร้าว ทุกเย็นวันเสาร์อาทิตย์เวลา 17:30 น.เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคมนี้ค่ะ
หมดเวลาของรายการเส้นทางบันเทิงแล้วนะคะสำหรับวันนี้การลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ